สวัสดีครับ กลับมาเจอกับอันปฏิพัทธ์ออโต้กันอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยอันพาเจ้า ISUZU DMAX 1.9 ตัว S รถปี 2017 นะครับ สีขาวเดิมโรงงานครับ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม หรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมาย อันนี้ไม่มีแน่นอน ถ้าเกิดซื้อไปแล้ว พบเจอเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะฮะก็จะเป็นตัวโฉมหน้า 16 17 ครับ ที่ยังเป็นตัวกระจังหน้าแบบนี้อยู่ S นี่ก็คือเป็นตัวรุ่นเริ่มต้นนะครับ ไฟหน้าตัวหลอดฮาโลเจนนะครับ โลโก้เป็นแบบโครเมียม แล้วก็ตัดหมอกยังไม่มีติดมากับตัวรถ เพราะนั้นตรงนี้สามารถใส่เพิ่มเติมได้เรื่องจิ๊บจอยนะครับ ต่อมาครับเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้าง 1.9 ครับ RZ4E นะฮะเดิมๆแห้งๆนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเพิ่งออกมาจากเตาเลยฮะรถไม่ช้ำรถไม่โทรมนะครับ สภาพสวยนะฮะ body เดิมนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อ แล้วก็ service ให้กับลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบก่อนส่งมอบนะครับ แห้งๆเลยนะฮะ warranty ร้านของเราเราก็จะมีการรับประกันตัวเครื่องกับเกียร์นะครับ 6 เดือน 10,000 กิโลพร้อมกับ W Smart ให้นะครับน็อตฝากระโปรงแก้มซ้ายแก้มขวาตัวรอยตะเข็บนะฮะแผ่นเพจสติ๊กเกอร์อะไรต่างๆพวกนี้คืออยู่ครบทั้งหมดนะฮะนี่คือสำหรับในส่วนด้านหน้า 1.9 คันนี้ครับ ต่อไปเรามาดูด้านข้างกันต่อ สำหรับตัวรถแคปเนี่ยตัวเตี้ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ เพราะว่าสำหรับช่วงนี้คนที่กำลังมองหาตัวรถใช้งานในหน้าร้อนแบบนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นหนุ่มสาวโรงงานพนักงานบริษัท หรือว่าประกอบอาชีพทั่วไปอย่างอื่นก็แล้วแต่ เพราะนั้นตรงนี้แคปถือว่าเป็นตัวรถกระบะอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้และ ISUZU เป็นตัวแบรนด์หลักนะครับ ตัวล้อครับเราเลือกใส่เป็น RE 30หน้า 9 ครึ่งหลัง 10 ครึ่งรัดด้วยยางปี 2022 นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นตัว 265 40 R18 นะฮะแล้วก็จัดทรงตัวรถให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนของตัวสีด้านข้างเนี่ยสวยเสมอกันจรดทั่วทั้งคัน เส้นสายดีไซน์ ตัวเส้นด้านข้างตัวรถเห็นชัดเจนนะครับ ไฟเลี้ยวก็อยู่ตรงแก้มข้างนะครับ แล้วก็สับตัวแคปเนี่ยสามารถเปิดได้ 90 องศานะฮะตัวมุมประตูอะไรพวกนี้รอบคันเนี่ยเรามีการเก็บรายละเอียดให้กับคุณลูกค้าใหม่แล้ว เพราะว่าอย่างถ้าเกิดใช้งานตามสภาพมาเนี่ยก็จะมีเป็นตัวเศษสะเก็ดหินนู่นนั่นนี่มีอาจจะมีการกระเด็นใส่กับตัวรถบ้าง อันนี้เป็นเรื่องปกติยังไงเราก็ต้องเจอกันอยู่แล้วเพราะนั้นตรงนี้อ่านทำให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวล้อหลังครับ เหมือนเดิมแนวสายซิ่งถูกใจกันแน่นอนนะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยการที่ปูพื้นไว้กับตัวรถหนึ่งคันเนี่ยโดยที่ต้องไม่ไปใส่แม็กเพิ่ม ไปจัดทรงเพิ่ม ไปใส่ยางเพิ่ม นี่คือตัวรถและก็พร้อมแต่งซิ่งให้เลย ไม่ต้องไปทำที่อื่นไกลครับ ออกที่ร้านเราที่เดียวจบแน่นอนนะฮะต่อมาครับเรามาดูด้านท้ายกันบ้าง ในเรื่องตัวการใช้งานก็คงไม่ต้องพูดถึงอะไรกันเยอะนะฮะเพราะว่ามันสามารถบรรทุกได้นะครับส่วนของตัวฝาท้ายเนี่ยฝาท้ายเดิมครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะฮะแล้วก็สำหรับตัวแม็กไลเนอร์เนี่ยเดี๋ยวตรงนี้ก็จะมีการลงน้ำยาดำให้กับลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบแต่ณตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกครับรถเพิ่งออกมาจากเตาเลยสดๆร้อนๆสวยมากแห้งๆนะฮะเพราะนั้นเนี่ยในส่วนของตัวเรทราคาแน่นอนครับถือว่าเป็นตัวรถกระบะแคปตัวเตี้ยอีกรุ่นหนึ่งที่ราคาจับต้องได้ง่ายและก็ยอดผ่อนสบายแถมไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียวเดี๋ยวเราเข้าดูด้านในกันต่อครับ ด้านในนะฮะคอนโซลด้านหน้าเนี่ยก็จะมีเป็นตัวแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับแล้วก็ตัวเครื่องเล่นก็จะเป็นแบบธรรมดา FM AM USB AUX นะครับแอร์ก็จะเป็นแบบปรับมือหมุนนะครับแล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยจะเป็นตัวเกียร์ธรรมดาแบบ6 speed มีช่วง overdrive ระหว่างเกียร์ 5 และก็เกียร์ 6 นะครับกุญแจก็จะเป็นตัวกุญแจแบบธรรมดากระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้าครับมีตัว central lock ส่วนสำหรับตัวมองข้างตรงนี้ก็ยังเป็นแบบปรับมือหมุนเหมือนเดิมนะครับสำหรับตัวเบาะครับก็จะเป็นตัวเบาะผ้าสีดำนะฮะแล้วก็ในเรื่องตัวความสะอาดนะครับรายละเอียดสำหรับในเรื่องตัวเนื้อผ้าเบาะทุกอย่างคือสมบูรณ์ทั้งหมดนะครับในเรื่องตัวการนั่งอะไรพวกนี้เบาะไม่ย่นเบาะไม่ขาดเบาะไม่ฉีกนะครับและก็ตัวแคปด้านหลังครับสามารถโดยสารได้แล้วก็วางสิ่งของเก็บของอะไรพวกนี้สบายๆเลยพื้นที่เหลือเฟือเต็มๆนะฮะสำหรับในเรื่องของการเริ่มต้นครอบครัวเนี่ยหรือว่ามองเป็นตัวเลือกหัวข้อช้อยว่าเราต้องการใช้รถกระบะสักคันหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นโฉมใหม่หรือว่าตัวที่โฉมเก่ากว่านี้หรือว่าอาจจะเป็นตัวโฉมนี้เองก็ดีถือว่าเป็นตัวรุ่นอมตะครับการ service หรือว่าในเรื่องของตัวการ maintenance ตรงนี้เราตัดทิ้งไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นตัวรถกระบะที่เป็นแบรนด์หลักซ่อมในศูนย์ก็ได้ซ่อมนอกศูนย์ก็ได้นะครับคันนี้ตัวรถปี 2017 เลขไมล์อยู่ที่ 100,000 ต้นๆไมล์แท้รับประกันไมล์แท้เดิมศูนย์แน่นอนนะครับคราวนี้เนี่ยเราไปสุบกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสมัยนี้อีกทีหนึ่งไปครับ โอเคครับเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะฮะพี่ๆทุกท่านครับแล้วก็คุณผู้ชมทุกคนนะฮะสำหรับ 1.9 ตัว S Spec ขับรถปี 2017 คันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ 499,000 บาทอันย้ำนะครับ 499,000 บาทถ้าเกิดคุณลูกค้าเลือกที่จะไฟแนนซ์คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยไม่ต้องใช้เงินรถแม้แต่บาทเดียวนะครับใครสนใจหรือว่าอยากได้รายละเอียดในการออกรถเพิ่มเติมยังไงก็เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับหรือว่าจะเป็นตัว ID Line add ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับและก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจกับพวกเรากดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนมาแนะนำแล้วก็รีวิวให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันอีกนั้นเดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลยคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ